บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2566 ลงทะเบียนใช้น้ำใช้ไฟฟรี ทำแบบนี้ ดูเลยได้ไม่พลาดสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ล่าสุดเลยนะฮะตอนนี้มีการเปิดรับลงทะเบียนนะครับ ใช้น้ำใช้ไฟฟรีนะฮะซึ่งเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะลงทะเบียนเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปนะครับเรามาดูก่อนสิทธิประโยชน์นะที่จะได้เนี่ยคือคนที่ต้องได้สิทธิ์นะครับ ในการที่หลังจากที่คุณได้ลงทะเบียนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้ว คุณตรวจสอบแล้วได้สถานะว่าผ่านนะครับ ถ้าผ่านถึงจะได้อันนี้นะครับ และค่อยลงไปลงทะเบียนแล้วถึงจะผ่านนะถึงจะได้เงินตรงนี้นะครับ ได้เฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นนะครับ โดยสิทธิประโยชน์สำหรับค่าไฟกับค่าน้ำเรามาดูกัน สิทธิค่าไฟครับ ก็คือ พูดได้ง่ายเลยคือถ้าเกิดว่าคุณใช้เนี่ยไม่เกินนะครับในระยะในกำหนดที่เขากำหนดไว้ ก็คือวงเงินเนี่ยคือ 315 บาท ต่อ 1 บ้านนะต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ถ้ามีการใช้เกิน 315 บาท คุณจะไม่ได้ใช้ฟรี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใช้ไม่ถึง 315 บาทต่อเดือนนะครับ คุณก็จะใช้ฟรีในเดือนนั้น ตรงนี้ก็คือรวมถึงค่าน้ำด้วยนะครับ ค่าน้ำเนี่ย แต่ค่าน้ำต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ให้ 315 บาทเหมือนค่าไฟ แต่พี่ให้ 100 บาท แต่วิธีการให้เนี่ยกฎก็คือคุณห้ามใช้เกิน 315 บาทต่อเดือนนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เกิน คุณก็จะไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่เกิน 315 บาท ก็จะได้ส่วนลด ก็คือได้ส่วนที่ก็คือได้ฟรีอ่ะ100 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนที่เกินคุณก็ต้องไปจ่ายเอง เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ค่าน้ำกับค่าไฟ สิทธิ์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยครับ ระหว่างค่าไฟกับค่าน้ำดังที่ผมได้เล่าไป แต่ล่าสุดตอนนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนวิธีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายครับสำหรับค่าไฟกับค่าน้ำนะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ ที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อทุกคน ซึ่งตอนแรกครับจากเดิมนะครับก็คือทุกคนเนี่ยต้องสำรองจ่ายก่อนไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟสำรองจ่ายปุ๊บ ในเดือนถัดไปถึงจะได้เงินนะครับในส่วนที่คืนนะครับนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่า ล่าสุดตอนนี้นะครับ คุณไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วนะฮะ รอบนี้ก็คือเหมือนใช้ไฟฟรีไปเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องสำรองจ่าย แต่อย่างใดนะครับ ภาครัฐเขาก็จะจ่ายให้คุณเลยถ้าคุณผ่านเกณฑ์ ไม่ใช้เกินนะครับ ผ่านเกณฑ์ในที่นี้คืออะไร เงินคืนค่าไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่เกิน 315 บาท คุณก็จะไม่ต้องจ่ายใดๆ รัฐก็จะจ่ายให้คุณเลย คุณไม่ต้องสำรองจ่ายล่วงหน้าก็คือเหมือนใช้ไฟฟรี ค่าน้ำเหมือนกันนะครับ คุณไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่เกินนะครับ 315 บาท แล้วใช้ไม่เกิน 100 บาทด้วยเนี่ยก็ฟรีไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เกิน 100 บาทมา สมมุติว่า 150 ตรง 50 บาทนี้คุณก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เพราะว่าค่าน้ำเนี่ยเขาช่วย100เดียวนะครับ แต่ว่าก็บอกเป็นเกณฑ์ก็คือห้ามใช้เกิน 315 บาทต่อเดือน ถึงจะได้การช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยดันใช้นะครับเกินค่าไฟเนี่ยเกิน315 บาทค่าน้ำเกิน315 บาทต่อเดือนตรงนี้คุณจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าคืนนี้เนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์นะครับให้1ครัวเรือนต่อ1สิทธิ์นะครับก็คือ1บ้านต่อ1สิทธิ์นั่นเองนะฮะโอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยก็คือเปิดรับลงทะเบียนนะครับ ในตามที่ดังนี้นะครับ เดี๋ยวไปขั้นตอนเอาบอกที่ที่ไปลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วขั้นตอนเดี๋ยวจะพาไป ที่ลงทะเบียนนะครับ ค่าไฟเนี่ยก็จะเป็นสำนักงานไฟฟ้านครหลวงนะครับผ่านเว็บไซต์นี้เลยเดี๋ยวเว็บไซต์เนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ที่คอมเมนต์บนสุดนะครับหรือในคำอธิบายคลิปคุณกดชื่อคลิปนี้ก็จะเจอเต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้หมดเลย ก็เข้าไปที่เว็บไซต์โทร1130ก็ได้หรือสำนักงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผ.นะครับ ก็ผ่านเว็บไซต์นี้ ก็1129นะครับ แล้วก็กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือนะครับ หรือผ่านเว็บไซต์นี้เลยนะครับ เบอร์ก็เป็นตามนี้นะครับ 0868481284 นะครับ ต่อมาลงทะเบียนค่าน้ำนะครับ ค่าน้ำก็ไม่แตกต่างกันมากนะ เข้าที่เว็บไซต์เหมือนกันสำนักงานงานประปานครหลวงนะครับกปน.นะครับหรือผ่านเว็บไซต์นี้เลยนะครับ e-service app ก็คือพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นช่องลงทะเบียนเลยนะครับเบอร์ติดต่อเนี่ย1125แล้วก็2สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคครับ เว็บไซต์นี้เลย เดี๋ยวเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยผมจะใส่ไว้ให้หมดเลยนะ คุณก็ไปจัดการได้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับการลงทะเบียนตรงนี้สำคัญมากๆขั้นตอนแรกครับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะครับ และได้รับการยืนยันตัวตน เรียบร้อยนะครับ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาได้ตั้งแต่วันที่ การลงทะเบียนที่เว็บไซต์ที่ผมได้ให้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและผมจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์บนสุดแล้วก็คำอธิบายคลิปโดยกดชื่อคลิปนี้คุณจะเห็นเว็บไซต์อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย คุณจะทำได้ตั้งแต่วันที่15มีนาคม66เป็นต้นไปนะ ทำก่อนไม่ได้ต้องทำวันที่15นะครับ ก็ทำกับหน่วยงาน ที่รับบริการก็ตามลิงก์ที่กดเข้าไปครับมันก็จะมีขั้นตอนทำตามขั้นตอนง่ายๆครับคุณก็เข้าไปเขาก็จะมีแนะนำให้กดอ่านแล้วก็ยอมรับอะไรต่างๆคุณก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกมา ในระบบเลยง่ายๆไม่ยากครับ อันนี้คือขั้นที่1 15 มีนาคม66นะครับ เป็นต้นไปนะ ทำวันอื่นก็ได้16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 30 31หรือว่าจะทำช่วงตอนไหนก็ได้นะครับแต่ยิ่งทำเร็วก็ได้สิทธิ์เร็วนะครับ แล้วก็หากลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากบน.และกฟผ.
สำเร็จภายในวันที่ 8 เมษายน 66 เวลา 5 โมงนะครับลงทะเบียนกับกทลสำเร็จภายใน 20 เมษายน 66 เวลา 5 โมงหรือลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปากับกปน.หรือกปผ.สำเร็จภายใน 25 มีนา 66 เวลา 5 โมงจะได้รับสิทธิ์เดือนแรกครับคือใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนเมษายน 66 พูดง่ายๆคือคุณรีบทำครับรีบทำภายในเวลาที่บอกไปตามนี้ตามหน่วยงานที่บอกไปนะครับคุณก็จะได้ใช้สิทธิ์ เป็นคนแรกๆเลยนะครับ ก็อันที่ 3 เมื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกฟน.กับกฟผ.สำเร็จภายในวันที่ 8 นะครับเวลา 5 โมงของแต่ละเดือนหรือลงทะเบียนกับกทล.สำเร็จภายใน 20 เวลา ก็คือ 20 เดือน นะครับ แล้วก็เวลาเนี่ย 17 น.นะครับของแต่ละเดือน และหรือลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาหรือกปน.กฟผ.สำเร็จภายในวันที่ 25 เวลา 5 โมงของแต่ละเดือนจะสามารถได้รับสิทธิ์ใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนถัดไปนะครับไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลังนะตรงนี้ก็ตามนี้ ห้ามเลยเวลานั้นนะครับ 4เนี่ยทั้งนี้สำหรับผู้ที่จะใช้สิทธิ์ตามมาตรการบรรเทาให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใต้โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2560 2561 จะสามารถใช้สิทธิ์รอบแรกนะครับก็คือในเดือนมีนา 66 เป็นเดือนสุดท้ายอันนี้คือคนเดิมนะครับ จะสามารถนำใบแจ้งหนี้ค่าบริการค้างชำระ ไปชำระได้นะครับ เพื่อขอเงินคืนสนับสนุนได้จนถึง 30 เมษายนนะครับสำหรับที่รอบก่อนเพราะว่าใบรอบก่อนเนี่ยมันจะต้องจ่ายล่วงหน้าครับคุณก็สามารถไปขอเงินคืนก่อน 30 เมษายนได้นะครับอย่าลืมไปทำด้วย สำหรับคนที่ใบเก่าด้วยนะครับ 5. ผู้ที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับโครงการเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 66 65 นะครับก็คือ 66 เนี่ยสามารถเข้าร่วม ได้ทุกคนเลยนะครับแต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข มาตรการบรรเทา ซึ่งเงื่อนไขมาตรการบรรเทานะครับคุณท่านคงจะงงว่าอ้าวมาตรการบรรเทาคืออะไร ก็คือที่ผมบอก คุณห้ามใช้เกินเกณฑ์ที่เขาบอกนะครับก็คือ315 บาท นะครับสำหรับ ค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำแต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยค่าไฟจะช่วยเต็มแม็กซ์315 บาทเลยแต่ค่าน้ำช่วย100 บาทแต่ห้ามใช้เกิน315 บาทคุณก็ได้ใช้สิทธิ์ได้เงินตรงนี้นะครับเป็นค่าใช้ไฟค่าน้ำค่าไฟฟรีตามที่ผมได้เล่าไปนะครับ ก็เว็บไซต์ลงทะเบียน ค่าไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับ เนี่ยตรงนี้แล้วก็ ค่าน้ำเว็บไซต์จะใส่ไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่นำมาฝากกับทุกท่านเลยในคลิปนี้นะฮะ ก็ทุกท่านไปทำการลงทะเบียนเพื่อใช้น้ำใช้ไฟฟรีได้เพียงทำตามคลิปนี้เท่านั้นเองมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมให้มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้หรือกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ